สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ พาทุกท่านมาชมกับเหรียญเสือคาบดาบรุ่นสามพิมพ์พุทธซ้อน นะครับของ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะฮะ ก็พยายามที่จะนะครับ อินเทอร์เน็ตตอนนี้ก็ เรียกว่า เรียกว่า ดูยากนิดนึงนะครับ ดูยากนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวผมรอรอ เอฟ ซี เข้ามาชมนิดนึงนะครับ เอาละนะครับ เดี๋ยว นะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ก็เดี๋ยว รออีกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ รอ ชมอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เช็คแสงเช็คอะไรก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผม จะหยิบ เหรียญนะครับ หยิบเหรียญ มาให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวจะ นะครับ เช็คมุมกล้องอะไรต่างๆนะครับ ให้เรียบร้อย นะครับ อาจจะต้องซูมเข้าใกล้หน่อย โอเคครับ น่าจะประมาณนี้ได้อยู่เนาะ โอเคนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ ประมาณนี้น่าจะได้อยู่ เอาละนะครับ โอเค วันนี้จะพาชมนะครับ เสือคาบดาบรุ่นสามของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ที่ผมแอบสะสมแอบเก็บไว้นะครับ ในหลายๆเนื้อนะครับ ก็จะแกะซีลให้ เอฟ ซี ได้ชมกันแบบ ชัดๆนะครับ ในไลฟ์สดนี่แหละนะครับ เปิดให้บูชาทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ราคาก็ลงมาพอสมควรแล้ว นะ ก็จะพาชมไปทีละเหรียญทีละ แบบนะครับ ที่ผมถืออยู่ตรงนี้ก็เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เอฟ ซี อัลปาก้าลงยาขอบเขียวบนแดง จีวรเหลือง จีวรส้มนั่นเองนะครับ ก็จะมีการตอกเลขเก้าไทยนะครับ เก้าตัวนะครับ เก้าตัวจะมีตรงนี้นะครับ จะมีตรงนี้แต่ผมต้องซูมเข้าหน่อย ผมรู้แล้วนะครับ ต้องต้องซูมนิดนึง อ่า เลขเก้าไทยจะมีอยู่ข้างบนหูเหรียญนะครับ นี่นะครับ ตัวแรกนะครับ ก็จะมีบริเวณด้านข้างหลวงพ่อเดิม นะ ด้านข้างหลวงพ่อเดิมเนี่ย ซ้ายขวาสี่ตัวเป็นห้านะครับ แล้วก็ข้าง หลวงปู่พัดเราเนี่ย นะครับ ข้างหลวงปู่พัดเราอีก สี่ตัวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ เอาแสงไฟเข้ามาหน่อย ถือว่ามองไม่ค่อยชัดละนะ อ้าวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อ่าให้ชมด้านหลังต่อไปไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเสือคู่ เสือคู่นะครับนี่ครับมีการตอกหมายเลขไทยอยู่ขวานะครับ ด้านขวาของเหรียญ นี่นะครับดูกันได้เลย มีการต่อโค้ดพอพานนะครับ นี่นะครับต่อโค้ดพอพานนะครับ สำหรับเสือคาบดาบสามพอพานตัวเดียวนะครับพอพานตัวเดียว โอเคนะครับเหรียญนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับสนใจบูชาก็ ติดต่อมาได้นะครับอ่า ผ่านไปนะครับผ่านไปต่อไปนะครับ เนื้ออัลปาก้าเหมือนกันนะครับเนื้ออัลปาก้าเหมือนกันแต่เป็น อัลปาก้าไม่ตัดปีกนะครับต่อเก้ารอบเหมือนกันแต่ไม่ตัดปีก นะครับเดี๋ยวผมแกะซีลมาให้ดู เลยดีกว่าจะได้เห็นผิวกันชัดๆนะครับ โอเคนะครับ ไม่ได้แกะนานละนะเดี๋ยวเราแกะกันสดๆนี่แหละนะครับ มาดูต่อนะครับนี่นะครับ ดูกันรวมๆก่อนนะครับก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาขอบน้ำเงินบนแดงจีวรเหลืองไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบนะครับ ก็เป็นเหรียญพิมพ์ที่สวยงามนะครับแล้วก็ได้พุทธคุณไปแบบคูณสองเลยนะครับเพราะว่าเหมือนกับ ได้บูชาทั้งหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแล้วก็หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับท่านก็เป็น ครูและเป็นศิษย์นะครับที่สืบทอดพุทธาคม ต่อกันมานะครับโดยเฉพาะวิชามีดหมอนะครับ เป็นเหรียญรุ่นที่ผมบอกว่าเคยบอกว่าทำได้สวยงามเรียบง่ายนะครับและที่สำคัญแกะพิมพ์เหมือนมาก เอฟ ซี นะเหมือนจริงๆนะครับ เหมือนจริงๆเหรียญมันจริงจังครับมีความจริงจังในตัวนะฮะ คือไม่ได้ทำแบบลายการ์ตูนลายแบบเล่นๆนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับอันนี้ก็ด้านหลังจะเป็นเสือคู่นะสวยมากนะครับน้ำทองทุ่มๆเลยเก็บซีลเดิมๆมา สองปีแล้วนะครับ นี่นะครับ นะเดี๋ยวลงกล้องให้ดูอีกทีนะครับสนใจบูชาก็ ทักทายกันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ลง ช่องทางติดต่อใน description ไว้นะครับหลังจากจบไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวให้ดูไปก่อนนะครับ อยากดูเนื้อไหนยังไงเนี่ยเดี๋ยว พิมพ์บอกมาได้เลยนะครับ อันนี้เพิ่งจะเริ่มต้นไลฟ์นะครับก็เพิ่งเป็นเนื้อเอาไปเนื้ออัลปาก้าเป็นเนื้อแร่นะครับ ผมรีวิวไปแล้วนะครับอันนี้เหรียญที่สองแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลงกล้องดูกันนิดนึงแล้วกันนะครับอย่างที่ผมบอกนะเหรียญจะมีการ ต่อเก้านะครับเนี่ยนะครับต่อเก้าอยู่ที่หูเหรียญนะเหรียญรุ่นใหม่จะไม่เจาะ นะครับ นี่นะครับจะไม่เจาะหูเหรียญจะมีการต่อเลขเก้าไทยแบบนี้นะครับ นะเดี๋ยวหันให้มันเข้าแสงนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เนี่ยครับเลขเก้าจะตอกอยู่บริเวณด้านข้างสองข้างอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอกว่าเป็นเหรียญมันเหรียญมีชีวิตนะครับ นี่นะครับ หน้าหลวงพ่อเดิมนี่แบบสวยเหมือนนะครับ เหมือนมากๆนะครับ รายละเอียดต่างๆเห็นไหมครับ นะเป็นการล้อพิมพ์พุทธซ้อนจากของวัดช้างให้มานะครับ ที่ หลวงพ่อทวดนะครับ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ยจะอยู่ข้างบนแล้วก็ขี่คอพระจันทิมนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมขี่คอหลวงปู่พัดหรือหลวงพ่อพัดนะครับ นี่นะครับ นะเชื่อว่าหลายหลายๆคนรู้จักหลวงพ่อพัดจากเหรียญรุ่นนี้นะครับ เสือคาบดาบ นี่นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเขาทำได้สวยงามเรียบง่ายนะครับ สวยงามเรียบง่ายจริงจังกับรายละเอียดนะครับ เสมือนจริงมากๆนี่นะครับ ลงยาสวยงามไม่เปื้อนนะครับ สีสันสดใสดีมากเลยนะครับ น่าเก็บบูชามาก นี่นะครับ FC นะ นะวันนี้ต้องขออภัยในส่วนของไลฟ์สดนะครับ เพื่อพาชมเนื้อทองคำกรมหลวงชุมพรนะครับ เสียดายมากวันนี้เป็นวันอาภากรด้วยนะครับ วันครบรอบวันสิ้นพระชนม์หนึ่งร้อยปีของเสด็จเตี่ยนะครับ แต่ว่า เราไลฟ์สดไปได้ เอ่อค่อนข้างมีปัญหานะครับ เรื่องแสงเรื่อง กล้องนะครับ ก็เลยเดี๋ยว เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวหาโอกาสอีกทีนึง เสียดายวันนี้เป็นวัน อาภากรด้วยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนถ้าสัญญาณเน็ตอะไรต่างๆดี เดี๋ยวผมกลับไปไลฟ์สดนะครับ ของเหรียญเนื้อทองคำอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนว่าจะดีขึ้นละ โอเคพลิกไปด้านหลังนะครับ นี่นะครับ เนื้ออัลปาก้าไม่ตัดปีก เหรียญนี้ก็หมายเลขเจ็ดสามห้านะครับ เจ็ดสามห้า จุดสังเกตอย่างที่ผมบอกนะครับ จุดสังเกตคือบริเวณสันขอบเหรียญนะครับ กับรอยกลึง เห็นไหมครับ รอยกลึงเล็กๆวนๆแบบนี้แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ งานเก๊ยังทำไม่ติดยังไม่ ได้นะครับ นี่นะครับ ดูแค่ตัวเลขการตอกเลขนี่ก็ พอจะแยกแท้เก๊ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ รอยกลึงบนสันขอบเหรียญเนี่ย เล็กๆเล็กๆวนๆเนี่ย นะครับ จุดจ่ายตังเลยนะครับ จุดจ่ายตังเลย นะ รายละเอียดอื่นๆก็นี่นะครับ คมชัดนะครับ เหรียญแท้ คมชัดในตัวอักษรแล้วก็พื้นเหรียญต่างๆเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับ โอเคนะครับ ก็ให้ดูแบบ ไปเร็วๆนะครับ ไปเร็วๆ เดี๋ยวจะดูไม่ครบนะครับ เดี๋ยวจะดูไม่ครบ นี่ก็เป็นแนวปากกาตัดปีกนะครับ ก็มีอยู่สองเหรียญด้วยกันนะครับ อีกเหรียญหนึ่งผมไม่แกะนะครับ แกะให้ดูเหรียญเดียวแล้วกันเหมือนกัน นี่นะครับเหมือนกันเลย นะแค่คนละหมายเลขนะครับจำนวนการจัดสร้าง เนื้อนี้สีนี้นะครับก็คือทั้งหมดแปดร้อยเหรียญนะครับก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับ นะครับเดี๋ยวพลิกไปดูด้านหลังนะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับอีกเหรียญก็ หมายเลขสามหกศูนย์นะครับ นี่ครับใครสนใจบูชาก็มาดูไลฟ์ย้อนหลังได้นะครับแล้วก็ทักมาได้สองช่องทางเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ช่องทางการติดต่อไว้ใน description หรือคำอธิบายนะครับโอเคผ่านไปนะครับสำหรับเนื้ออัลปาก้าต่อไป ดูเนื้อสูงๆหน่อยนะครับเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะโลหะผมจะมีอยู่ สองเหรียญ นะครับสำหรับ FC แล้วผู้ที่กำลังรับชมอยู่ทั้งสองท่านนะครับ สามท่านแล้วนะครับอ่ะนี่นะครับเป็นเนื้อนวะโลหะเป็นรองแค่เนื้อเงินกับเนื้อทองคำ รุ่นนี้เหมือนจะไม่มีเนื้อทองคำนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนื้อสูงสุดน่าจะเป็นเนื้อเงินหน้าทองคำ หรือมีผมจำไม่ไม่ได้นะครับ ผมสับสนว่ามันมีเสือสี่รุ่นด้วยกันนี่นะครับเนื้อนวะโลหะเดี๋ยวผมแกะ ให้ดูในส่วนของ ตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว แกะดูกันชัดๆเลยดีกว่าจะได้ไม่ สะท้อนแสงกับซองพลาสติกนะครับเอาละมาอยู่กันไปเรื่อยๆนี่นะครับสำหรับท่าน ที่กำลังรับชมอยู่นี่นะครับอันนี้เป็น เนื้อนวโลหะ นะครับลงยา ขอบขาวบนแดงนะครับหน้ากากทองทิพย์สวยงามมากเลย ช่วงแรงๆนี่ว่ากันแบบ หลายพันเลยนะครับ นะว่ากันหลายพันเลยเรียกว่า เอ่อช่วงแรงๆเนี่ยเปิดออกมานะครับรุ่นนี้ลุ้นละพันห้านะครับ ลุ้นละพันห้าเลยนะครับ เนื้อนวะนี่ว่ากันหลายพันนะครับสวยๆบางเหรียญเนี่ยติดหมื่นเลยนะครับ แต่ช่วงนี้ราคาก็ลงมาพอสมควรนี่นะครับเหรียญนี้ยังไม่กลับดำด้วยนะครับ นะยังไม่กลับดำด้วยเป็นเหรียญที่มีพุทธศิลป์สวยงามนะครับ ผมเคยรีวิวใน คลิป full review ไปหลาย อี พี แล้วนะครับเหรียญเสือคาบดาบเนี่ยมันเป็นเหรียญที่ ผมมีความชอบเป็นส่วนตัวนะครับในของในส่วนของพุทธศิลป์นะครับแล้วก็ ความ balance ของพุทธศิลป์นะครับที่มันไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่การ์ตูนน่ะ นะครับไม่การ์ตูนไม่แบบ เสือแบบเสือการ์ตูนอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าหน้าหลวงพ่อเนี่ยจะทำแบบไม่เหมือนน่ะนะครับแต่มาดูเนี่ยเดี๋ยวผมลงลงกล้องให้ดูนะครับ ในส่วนของหน้ากากทองทิพย์นะครับนี่นะครับขนาดหน้ากากทองทิพย์เนี่ย หลวงพ่อเดิมก็ยังแบบเหมือนนะครับเม็ดตารอยยับรอยย่นต่างๆดูเหมือนดูเป็นเป็นท่านจริงๆเลยนะครับ นี่นะครับดูเป็นท่านจริงๆเลย เห็นไหมครับ เอฟ ซี นะผมพยายามหันเข้าหาแสงให้ รวมไปถึงหลวงปู่พัดของเรานะครับนี่นะครับ ถ้าดูตรงๆจะ เรื่องไฟนะครับ เรื่องไฟนี่นะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับ งานหน้ากากเนี่ยก็ทำได้ประณีตนะครับ แกะพิมพ์ปั๊มออกมาได้สวยงามคมชัด ลงยาก็แบบไม่เลอะเทอะ ผมจะเก็บอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะไม่เก็บพวกลงยาเยอะๆ สีฉูดฉาดสีสันเกินไป ผมจะเก็บแบบแนวๆผู้ใหญ่หน่อยนะครับ ไม่ต้องลงยาเยอะ ลงแบบเรียบๆนะครับ ก็ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ เหรียญนี้ก็หมายเลขสองศูนย์เจ็ดนะครับ เนื้อนวโลหะนะครับ นวโลหะนะสนใจอย่าลืมนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวเราให้ description ไว้นะครับ ดูกันเพลินๆไปก่อนนะครับ นี่นะครับนะขอบคุณ FC แล้วก็ผู้ที่รับชมที่เปิดทิ้งไว้นะครับ เปิดทิ้งไว้นะครับ เปิดทิ้งไว้ได้นะครับ ชมไปพร้อมๆกันเลยนะ อันนี้ก็จะต่อโค้ดพอพานนะครับ เสือสาม นี่เนื้อนวโลหะนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ดูอีกเหรียญหนึ่งนะ ดูอีกเหรียญหนึ่งเลย นี่นะครับ อันนี้จะเป็นแบบไม่ตัดปีกนะครับ ซีลเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ รายการที่สิบสองนะ แกะซีลเลยครั้งแรกเลยนะครับ นี่ไม่เคยแกะซีลเลยนะครับนะ ให้รู้เลยว่านี่เพิ่งแกะซีลนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับ ซีลเดิมๆมาอยู่แล้วนะครับ นี่คือนวโลหะไม่ตัดปีกนะครับ FC นะซูมออกนิดนึงนะครับ ลงยาขอบแดงบนน้ำเงินต่อเก้ารอบด้วยนะครับ สวยงาม สวยงามมากๆ นี่นะครับ ให้ดูกันแบบสดๆไปไวๆนะครับ ไปไวๆดีกว่านะครับ ยังมีอีกหลายเหรียญหลายเนื้อนะครับ ลงกล้องกันดูนะครับ นวโลหะนะครับ นี่นะครับ ลงยาสดๆสวยๆ ต่อเก้าด้วยนะครับ โอเคนะครับ นี่ให้ดูนะครับ ดูแบบผ่านๆนะครับ นี่นะครับ อย่างที่บอกแกะพิมพ์เหมือนนะครับ นวโลหะก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะแก่ออกแก่ทองแดงหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีดำๆนะครับ นี่นะครับ รอยกลึงที่ผมบอกจุดจ่ายตังค์ชัดเจนมากเหรียญนี้นะครับ บริเวณสันขอบเหรียญกับหลังหูเหรียญเนี่ย หมายเลขสองแปดห้านะครับ สองแปดห้า นวโลหะ นี่นะครับ ปีสองห้าหกสี่นะครับ รุ่นนี้ อ่ะ ดูผ่านๆกันอีกรอบไปไวๆนะครับ เดี๋ยวไลฟ์มันจะนานเกินนะครับ ไปไวๆ นะช่วงนี้เพิ่งหัดไลฟ์นะครับ ก็อาจจะแบบฝึกเยอะหน่อยนะครับ เอฟ ซี ก็อย่าเพิ่งเบื่อหรือผู้ที่ผ่านมานะครับ แวะมาชมกันก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้เนื้อนวโลหะนะครับ ไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบ ลงยาขอบแดงบนน้ำเงินนะครับ หมายเลขสองแปดห้า ผ่านไปนะครับ อีกหนึ่งเหรียญ ต่อไปนะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งเนื้อแล้ว ต่อไปไปดูเนื้อ เอ่อ เนื้อชนวนนะครับ เนื้อชนวนนี่นะครับ เนื้อชนวน เนื้อชนวนผมก็เก็บมาไว้สามเหรียญนะครับ สังเกตว่าผิวเขาจะออกลุ้งๆนะครับ เห็นไหมครับ ผิวเขาจะออกรุ้งๆหน่อย อันนี้ก็ซีลเดิมครับ จริงๆไม่อยากแกะนะครับ ไม่อยากแกะเลย แต่ว่าถ้าไม่แกะก็จะมองไม่เห็นแบบเหรียญจริงๆนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะเลยนะครับ จะได้แบบเห็นกันแบบชัดๆนะ เนื้อชนวนเนี่ยผิวเขาจะออกรุ้งนะครับ ออกประหลอดรุ้งเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อชนวนนะครับ ลงยาราชาวดีนะครับ พื้นแดงนะครับ เป็นลงยาแบบคุ้ยพื้นนะครับ นี่นะครับ ตรงพื้นแดงเนี่ยเขาจะเป็นแบบลักษณะเหมือนกับการคุ้ยพื้นก่อนนะครับ เพื่อให้ยาเนี่ยติดทนไม่หลุดไม่ลอกไม่กระเทาะนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีการลงยาขอบขาวนะครับ บนน้ำเงินแล้วก็จีวรเหลืองนะเป็นเนื้อชนวนนะครับ ผิวจะออกรุ้งๆม่วงๆนะครับ นี่นะครับ ถ้าหันเล่นหันกับแสงเป็นผิวที่สวยมากผิวหนึ่งนะครับ เป็นผิวที่สวยมากผิวหนึ่งเลยนะครับ ที่อยากให้มีไว้ติดตัวสักเหรียญนะครับ อ่า เดี๋ยวผมไปไวๆนะครับ เดี๋ยวลงกล้องไปไวๆนะ ให้ดูแบบช้าๆนะครับ ไปไวๆ อ่า ดูลงกล้องไวๆ นี่นะครับ ลงยาเต็มๆ นี่ครับ หลวงพ่อเดิม โอ้โห เหมือนมากนะครับ ลูกตาอะไรต่างๆเนี่ย ทำมาได้สวยมาก ลงยาแน่นๆครับ ไม่เลอะไม่เทอะนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ย สวยมากนะครับ สวยมาก เนื้อชนวนนะครับ เนื้อชนวน พลิกไปดูด้านหลังนี่ยิ่งแบบนะครับ เนี่ยม่วงสุดๆนะครับ หมายเลขห้าสี่สองนะครับ เหรียญนี้ นี่นะครับ โอ้โห สุดยอดมาก ลุ้งสุดๆนะครับ ลุ้งสุดๆ สวยมากๆนะครับ นะทุกเหรียญนะครับ เสือคาบดาบ ลืมบอกเลยนะครับ ราคาบูชาเนี่ยบอกเลยว่าไม่ข้ามพันห้านะครับ เพราะตอนเปิดออกมานี่ ก็แล้วแต่เนื้อนะครับ เพราะเปิดตอนเปิดออกมานี่ลุ้นละพันห้า แต่วันเนี้ยนะครับ เนื้อสูงสุดราคาไม่เกินพันห้านะครับ เพราะราคาลงมาเยอะ เนื้อที่ลองลองลงมาก็ราคาลดหลั่นลงไปนะครับ รีบทักมาบูชาได้เลย โอเค นี่เป็นเนื้อชนวนเหรียญแรกต่อไปอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เรามาดูกันหน่อยเหรียญนี้นะครับ อ่ะเหรียญนี้ผมไม่ไม่ไม่แกะซีลแล้วกันนะครับดูแบบนี้แล้วกันนะดูได้อยู่คล้ายๆกันนะครับอันนี้เป็น ลงยาขอบแดงบนขาวนะครับจีวรเหลืองนะครับไม่ อ่า ธรรมดานะครับ ปีกมีการตัดธรรมดาแล้วก็หมายเลขสามสิบเก้านะครับเลขลงท้ายเก้าด้วย สวยๆเลยนะครับสวยๆเลย นะครับสะท้อนแสงนี่แบบ ลุงอมม่วงนะครับลุงอมม่วงเห็นไหมครับ หมายเลขสามเก้าด้วยนะครับโซนแบบ โซนเลขเก้าเลขท้ายเก้านะครับ นี่นะครับอ่า เนื้อชนวนเหรียญที่สองนี่เนื้อชนวนเหรียญที่สามนะครับ เหรียญนี้แบบภูมิใจนำเสนอมาก นะครับดูนะครับ ไม่ตัดปีกนะครับต่อเก้า รอบแล้วก็หน้ากากทองทิพย์นะลงยา ขอบ ขอบดำนะน่าจะเป็นขอบดำบนขาวนะครับ หน้ากากทองทิพย์ ภูมิใจนำเสนอมากเหรียญนี้ สวยลงตัวนะครับสวยงามลงตัวมากๆเลย นะครับ นี่นะครับ เลขก็สวยนะครับสี่ศูนย์หนึ่งนะเดี๋ยวลองลงกล้องไปดูแป๊บหนึ่ง นะครับสี่ศูนย์หนึ่งนะครับสี่ศูนย์หนึ่ง ไม่ตัดปีกนะครับสวยๆเลยนะครับซีลเดิมๆรายการที่สามสิบสองนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งที่อยู่ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้สองช่องทางนะครับเพจ Facebook แล้วก็ แอดไลน์นะครับมาบูชากันได้นะครับชอบเหรียญไหน นะครับเปิดไลฟ์สดย้อนดูได้นะครับ ก็ขอสวัสดีขอทักทายพี่ๆ เอฟ ซี ทั้งสี่ท่านนะครับที่ ชมอยู่ตอนนี้นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ สวยงามมากเหรียญนี้ Proudly Present มากนะครับ นี่นะครับเนื้อชนวนจะมีทั้งหมดสามเหรียญนะครับ เอฟ ซี นะ ลงยาสวยๆนะใครชอบสวยๆเรียบๆนะครับ แต่ผิวรุ้งแบบนี้นะครับต้องเนื้อชนวนเออ นี่นะครับ แกะมาให้ดูเหรียญหนึ่งนะครับให้ดูแบบผิวจริงๆนี่นะครับ เขาจะเป็นชนวนอมรุ้งแบบนี้ นะอ่าถ้าชอบก็ติดต่อมานะครับติดต่อมาต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ เนื้อ สัตตะโลหะหน่อยเออนี่ครับสัตตะโลหะ มีอยู่สามเหรียญนะเดี๋ยวผมจะ ให้ดูเหรียญไม่ไม่ตัดปีกดีกว่านะครับไม่ไม่ตัดปีกดีกว่านะ เนื้อสัตตะโลหะจะมีอยู่สองแบบนะครับก็คือ ไม่ตัดปีกแล้วก็ตัดปีกด้วยนะครับในส่วนของไม่ตัดปีกเหรียญนี้ ลงยาขอบน้ำเงินบนน้ำเงินโอ้โห สีสันสดใสมากครับ เอฟ ซี ต่อเก้ารอบสวยๆ นะครับ สวยๆเลยนะครับ ราคาลงมาเยอะนะครับ วันนี้เลยเอามาไลฟ์สดนะครับ ใครสนใจจะเก็บราคาถูกๆนะครับ ตอนออกมาใหม่ๆนี่ลุ้นละพันห้านะครับ เนื้อสูงๆหน่อยนี่ขยับกันหลายพันนะครับ หลายพันไปถึงหมื่นเลยนะครับ เนื้อเงินนี่เปิดกัน สองสามหมื่นเลยนะครับ ช่วงแรงๆ ตอนนี้ก็ลงมาพอสมควรนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อสัตตาโลหะนะครับ หลายๆคนสงสัยว่าเนื้อสัตตะโลหะมันคืออะไร สัตตะแปลว่าเจ็ดนะครับ สัตตะโลหะก็คือโลหะทั้งเจ็ด โลหะทั้งเจ็ดก็คือมวลสารเจ็ดชนิดที่เป็นโลหะนำมาผสมกัน แล้วก็นี่นะครับ เป็นปั๊มออกมาเป็นเหรียญเนื้อ เนื้อก็จะคล้ายๆกับ เอ่อ จะว่าทองแดงก็ไม่ใช่นะครับ มันจะแก่ไปทางนวโลหะนะครับ จะออกส้มๆหน่อยนะแต่สวยมากเหรียญนี้ผม proudly present นะครับ มี มีสองเหรียญนะ ที่ผมชอบคือเขาลงยาสีเดียวอะนะครับ สีเดียวกันน่ะนะครับ ทั้งขอบบนยันแล้วก็ขอบข้างนะครับ เป็นสีน้ำเงิน แล้วเป็นสีน้ำเงินสดๆนะครับ แล้วก็จีวรเหลืองนะครับ จีวรเหลืองนะ บูชาเหรียญเดียวได้สองสองพุทธคุณนะครับ ทั้งหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพัดนะครับ มีการต่อเก้ารอบไม่ตัดปีกด้วยนะครับ เหรียญเลยดูใหญ่ๆ หนาๆนะครับ นี่นะครับ พลิกด้านหลังก็จะเป็นหลังเสือคู่นะครับ เสือคาบดาบรุ่นสามเนี่ยจะมีหลังสองแบบนะครับ หลังเสือคู่เหมือนรุ่นรุ่นแรกนะครับ แล้วก็รุ่นสอง แต่เอกลักษณ์ของเขาจะเป็นหลังบูชาครู จะเป็นหลวงพ่อพัดนั่งสมาธิเต็มองค์นะครับ อันนั้นก็จะราคาบวกไปหน่อยนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเดียวกันแบบเดียวกันนะครับ เอาละ นี่ก็เป็นเนื้อสัตตาโลหะนะครับ ก็ให้ดูอีกหนึ่งเหรียญเป็นลงยาลายเสือดาวนะครับ ลงยาลายเสือดาวที่เป็น เอ่อ เสือดาวแบบ นี่นะครับ เนื้อสัตตา อ่า เนื้อสัตตาโลหะนะครับ ลงยาพื้นลายเสือดาว แล้วก็ขอบแดงบนแดงนะครับ อันนี้ขอไม่แกะแล้วกันนะครับ ซีลเดิมเหมือนกันนะ สภาพสวยๆเดิมๆ หมายเลขหนึ่งเจ็ดเก้านะครับ หนึ่งเจ็ดเก้า นะ สนใจบูชาทักมานะครับ มาดูในไลฟ์สดได้ ต่อไปนะครับ ต่อไปเหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะ ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปพักผ่อนนะครับ ในคืนวันศุกร์หรรษานะครับ หลายๆท่านก็อาจจะแต่งตัวนะครับ แต่งตัวพร้อมที่จะออกไปผจญภัยนะครับ กับโลกภายนอกยามค่ำคืนนะครับ แต่ผมก็ต้องมานั่งไลฟ์ไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดเพื่อให้ เอฟ ซี ได้ชมกันตามที่นัดหมายกันไว้นะครับ ตั้งแต่สองทุ่มละ อ่ามาดูนะครับเนื้อสุดท้ายเนื้อทองทิพย์ครับหรือเนื้อทองฝาบาทหรือเนื้อทองระฆัง แล้วแต่จะว่าไปนะครับ มันก็คือเนื้อเดียวกันนะครับจะเป็นผิวพรรณวรรณะสีเหลือง คล้ายๆเนื้อทองคำ คล้ายๆเนื้อทองคำนะครับเหรียญนี้ก็ลงยาขอบแดงบนแดง นะครับสวยนะครับหน้ากากเป็นหน้ากากสองกษัตริย์หรือหน้ากาก สองเค นะครับก็จะเป็น ชุบเงินกับ อ่าเป็นหน้ากากแบบชุบนาคนะครับสีนาคสีเงิน นะด้านหลังก็จะเป็น นี่นะครับหมายเลขสิบเก้านะครับหมายเลขสิบเก้าเดี๋ยวลงกล้องกันหน่อย นะ สวยๆเลยนี่นะครับหมายเลขสิบเก้า อืม เลขสิบเก้าเลขต้นๆโซนวันเกิดเลยนะครับลงท้ายเก้าสวยๆเออสนใจต้องรีบเลยนะครับ เอฟ ซี นะอันนี้ก็ภูมิใจนำเสนอเหมือนกันนะครับเหรียญจะสวยๆคล้ายๆกับเนื้อสัตตาโลหะที่เป็น ขอบน้ำเงินกับ นี่นะครับลงยา ขอบบนกับขอบข้างเนี่ยจะสีเดียวกันมันจะสวยแบบนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนแบบ ไม่ลงยาแบบฉูดฉาดหรือว่าสีสันมากเกินไปนะครับนี่นะครับ นะครับแต่หน้ากากตรงนี้จะเป็นหน้ากาก สองเค หน้ากาก สองเค นะเดี๋ยวลงลงกล้องไปดูอีกนะครับให้ดูแบบชัดๆ นะครับสวยงามนะครับจมูกโด่งๆนะครับจมูกโด่งๆแกะจากซีลเดิมๆนะบอกเลยราคาหลักร้อยนะครับ แต่ก่อนรุ่นละพันห้านะครับรุ่นละพันห้า เดี๋ยวนี้ราคาเหลือหลักร้อยนะครับสำหรับเนื้อทองทิพย์เนี่ยนี่นะครับต่อเก้ารอบ นะต่อเก้ารอบนี่นะครับลงยาแดงสวยๆ ต่อเก้าในหูเหรียญนะ โอ้สวยงามมาก แบ่งปันหลักร้อยครับ แบ่งปันหลักร้อยนะครับติดต่อมาเลย รีบเลยนะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นเหรียญสุดท้ายของค่ำคืนนี้ นะเดี๋ยวผมจบไลฟ์แล้วผมให้ช่องทางติดต่อนะครับใครที่มาดูไว้นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ นะจะครึ่งชั่วโมงพอดีโอเค สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็คงมีเพียงเท่านี้ขอบคุณท่านสมาชิก แล้วก็ผู้ติดตามนะครับที่ ดูเราจนจบนะครับดูเราจนจบไลฟ์ก็หวังว่าจะชื่นชอบนะครับชอบเหรียญไหนก็ ทักทายกันมานะครับจะได้เปิดให้บูชาแล้วก็ บอกราคากันนะครับโอเคครับขอบคุณมากที่ติดตามดูนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะครับไลฟ์สดนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ